สวัสดีครับ สาม S Engine Parts เจ้าเดิมเวลาเดิม วันนี้ขอส่งงานรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น AT หนึ่งเก้าศูนย์ วางเครื่อง สาม S-GTE Direct Coil คันนี้เครื่องเดิมมาเป็น สาม S-GE ไอ ดี กลมเกียร์ธรรมดาคลัทช์ OS อ่าตอนแรกเลยคือลูกค้าเนี่ยให้ไปสไลด์รถที่บ้าน ให้ไปแก้ปัญหาเรื่องเกียร์ไม่เข้านะครับ พอดีคลัทช์ OS เจ้าปัญหาเป็น single plate มีปัญหาเรื่องระยะคลัตช์แล้วก็ตัวน็อต flywheel นะครับ รื้อเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้ว test หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว วันดีคืนดีคุยกันวันที่ สอง ประมาณห้าทุ่ม ลูกค้าบอกว่าอยากได้เทอร์โบ ก็เลยบอก ถ้าอยากได้เทอร์โบ แนะนำเป็น สาม S เทอร์โบเลยดีกว่า อย่าเอาเทอร์โบมาเซ็ตแป๊บเดียวอีก ห้า ทีลูกค้าโทรมาบอกเปลี่ยนเป็น สาม S เทอร์โบโอเค ทางเราจัดให้นะครับอ่ะแนะนำเครื่องตัวนี้แล้วกัน เครื่องตัวนี้เป็น สาม S GTE Direct Coil อยู่ในบอดี้ เอส ที สองหนึ่งห้า ดับเบิลยู ตัวนี้ก็ใครๆก็รู้จักนะครับ เครื่องมาขายในเมืองไทยเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แรงม้าที่เคลมไว้โรงงานอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ตัวนะครับ เคลมโรงงานที่ flywheel ไม่ได้เคลมที่ล้อนะครับ คันนี้ชนเกียร์ธรรมดาเดิมของติดรถเป็นเกียร์ธรรมดาลูกเล็กเป็นคลัตช์ OS เครื่องเป็นเครื่องเกียร์ธรรมดาแท้ๆนะครับ เครื่องเกียร์ธรรมดาแท้ๆเนี่ยมันจะต่างกับเกียร์ออโต้อยู่ที่ boost boost มันจะรองรับได้มากกว่าในกล่องนะ สั่งให้ทำงานอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า บาร์ ซึ่งเกียร์ออโต้ทำงานอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด บาร์นะครับ จะมีจังหวะที่ชูดเทอร์โบได้แรงกว่าประกอบรอบองค์องค์ประกอบรอบนอกนะครับ ก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ส่งชุบโครเมียมทำให้มันสวยงามนะครับ เนื่องจากของเดิมก็จะชอบมีรอยขี้กาก หม้อพักสองใบนี้น้อยคัน คันนี้น่าจะเป็นคันแรก ๆ เลยที่เปลี่ยนหม้อพักเบิกศูนย์นะครับ ราคาไม่แพง สอง อันอยู่ที่ไม่เกิน สองพัน บาท แต่ได้ของใหม่สวย ๆ เลย ท่อ intake เป็นท่ออลูมิเนียมกรองเดิมนะครับกรองเดิมของติดรถมาเป็นกรองเห็ด กล่องฟิวส์เป็นกล่องฟิวส์ เอส ที สองหนึ่งห้า นะครับ เดิมๆกล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายกล่องฟิวส์มาไว้ที่ด้านข้าง เนื่องจากของ สาม S Turbo ก็จะหลบตัวท่อ intake blow off valve อันนี้เป็น blow off valve ของใหม่นะครับ เป็นของใหม่เบิกศูนย์ HKS เนื่องจากของของแท้เนี่ยจริงๆ ตามท้องตลาดก็มีขายนะ H HKS Sequence แต่สภาพก็จะไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี้กากหรือคือผ้าผ้าด้านในผ้าดูดด้านในมีปัญหาตรงนี้ ผมมีโปรเจกต์ในการวาง สอง คันเป็น ซี จี หกสาม กับ สาม S Turbo เบิกใหม่ทั้งคู่ครับ ได้ของใหม่ของดีกว่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะลืมหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม ช่องใหญ่ พัดลมไฟฟ้าสเต็ปแรง แล้วก็บังลมอลูมิเนียมนะครับทำเป็นลักษณะตรงรุ่น สามารถถอดเข้าถอดออกได้โดยใช้ขาเดิมไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ เป็นทรงเดิม เดี๋ยวเรา ลองดูส่วนของท่อไอเสียกันดีกว่า คันนี้ท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียสแตนเลสนะครับสองนิ้วครึ่ง ยาวตั้งแต่ front pipe ลงมามีข้ออ่อนหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็ยาวจนถึงด้านท้าย ตบไปด้วยหม้อพักปลายของทัดเก่าญี่ปุ่น สองนิ้วครึ่ง ใบนี้เป็นไส้ตรงนะครับ เสียงก็ทุ้มๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูกันว่าไอ้เจ้าโคโรนาคันนี้เสียงเป็นยังไง แต่คันนี้โคโรนาก็ โคโรนาคันนี้เสียงมันจะแตกต่างกับคันอื่นนิดนึง มันจะเป็น flywheel เขาเรียกว่า flywheel ไทเทเนียมหรือ flywheel chromoly มันจะมีเสียง จริงๆ เป็นเสียง flywheel น้ำหนักเบานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูกัน นี่ มันจะมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ตรงนี้ของเดิมลูกค้า เดี๋ยวฟังเสียงท่อกันว่าดังยังไง เสียงทุ้มๆ เดิมๆเนี่ยลูกค้า อยากได้เสียงเงียบๆ แต่พอได้ยินเสียงนี้ลูกค้าบอกอันนี้แหละชอบ ไม่เงียบมากไม่ดังมากนะครับ ก็ราคาจบการวางเครื่องตัวนี้นะฮะในบอดี้รถ รุ่นนี้ เอ ที หนึ่งเก้าศูนย์ เอ ที หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท เครื่องวาง wiring สายไฟ มีเครื่องเกียร์ด้วยนะฮะ ท่อไอเสียสแตนเลสหม้อน้ำอลูมิเนียม แล้วก็ service รอบตัวให้เตรียมงบไว้ที่ สองแสน แต่ถ้าเป็นรถ ข้ามสายพันธุ์อย่างเช่นพวกเชฟโรเลตคูดโฟกัสเฟียต้าอะไรต่างๆ ผมขอตีอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการทำให้เรือนใหม่ ขึ้นหน้าปัด ตรงรุ่นของเดิมมัน หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สอง สี่ ห้า เก้า สี่ สอง แฟนเพจ สาม เอส Engine Parts YouTube TikTok สาม เอส Engine Parts LINE at แอท ไซน์ สาม เอส Engine Parts วันนี้ก็ ขอ present รถ เอ ที หนึ่งเก้าศูนย์ สาม เอส จี ที อี เพียงเท่านี้ ตอนขับขี่เดี๋ยวจะลงคลิป insert ไปให้ตอนท้ายนะฮะ มันจะล้อเล็กๆหน่อย ออกตัวล้อฟรีๆ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ